สวัสดีครับท่านผู้ชมทาง YouTube นะครับเล่าความตามอดีตนะครับมาพบกับท่านผู้ชมเหมือนเดิมนะครับอาจจะเป็นรายการใหม่แต่ว่าตอนนี้จะมาเป็นประจำทางช่อง YouTube แห่งนี้นะครับเล่าความตามอดีตจะเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นจริงในอดีตที่ผมอยู่บ้านริมน้ำแล้วมาถ่ายทอดมาเล่าสู่ให้ท่านผู้ชมทาง YouTube นี้ได้ฟังกันในครั้งที่แล้วพูดถึงการตกปลาตะเพียนที่ตกด้วยรวงข้าวและตกด้วยผักบุ้งซึ่งก็บอกวิธีไปแล้วนะครับในปัจจุบันนี้อาจจะมีกันบ้างแบบนี้แต่สมัยก่อนนั้นผมทำแบบนั้นนะครับและครั้งนี้ก็จะมาพูดถึงการตกปลาอีกนะครับการตกปลาในแม่น้ำก็คือการตกปลาฉลาดปลาฉลาดนะครับไม่ใช่ปลาโง่นะครับต้องพูดกันแบบนี้นะครับการตกปลาฉลาดในแม่น้ำก็คือตกตามที่เขาเรียกกันว่าชายเฟือยก็คือมีผักบุ้งยาวริมตลิ่งแล้วเว้นช่องกลางเอากล่ำก็คือกิ่งไม้ใหญ่ๆเลยนะครับใหญ่มากเขาก็จะปักลงไปเรียงตามริมฝั่งแม่น้ำเลยนะครับตรงกลางเป็นที่โล่งสองข้างก็จะเป็นผักบุ้งนะครับผักบุ้งขาวๆผักบุ้งน้ำที่เขาปลูกกันเอาไว้ก็สามารถที่จะไปกินได้ปลาฉลาดนี้ก็คล้ายกับปลากรายนะครับแต่ว่าตัวเล็กกว่าแล้วไม่มีจุดส่วนเนื้อนั้นจะคล้ายกันเลยนะครับแต่ว่าปลากรายนั้นจะเหนียวกว่าปลาฉลาดแต่ว่าเหมือนกันทุกอย่างอาศัยอยู่ในน้ำเหมือนกันการตกปลาฉลาดนี้จะตกลำบากนิดนึงไม่ใช่ตกกันง่ายๆนะครับเขาก็มีเทคนิคในสมัยก่อนนั้นจะมีเทคนิคการตกปลาฉลาดซึ่งต้องบอกว่ามันชุมมากถ้าพายเรือออกไปแถวที่เขาเรียกกันว่าชายเฟือยคือแถวผักบุ้งก็จะเห็นปลาฉลาดนะครับผุดเต็มไปหมดเลยนะครับที่มีกิ่งไม้หรือเขาเรียกว่ากล่ำลงไป มันจะอาศัยอยู่แถวนั้นแล้วผุดกันเต็มไปหมดแต่ว่าเวลาตกไม่ใช่หย่อนไปแล้วจะตกแบบง่ายๆเขามีเทคนิคของเขานะครับเมื่อก่อนนั้นผมก็มีเทคนิคในการตกตอนที่ผมเป็นเด็กๆการตกปลาฉลาดก็คือใช้คันเบ็ดยาวๆที่เป็นกิ่งไผ่ยาวๆเลยนะครับปลายอาจจะงอหน่อยหมายถึงว่างอได้อ่อนๆแล้วก็ใช้สายเอ็นยาวๆเลยนะครับแล้วก็ต้องถ่วงด้วยตะกั่วด้วยนะครับก็ใช้ตะกั่วเส้นแบบนี้นะครับก็เหมือนตะกั่วบัดกรีแล้วเราเอามาหมุนหมายถึงว่าพันกับเข็มนะครับให้มันหนักหน่อยก็พันสองรอบให้มันโตขึ้นก็จะไปผูกกับสายเอ็นแล้วก็เบ็ดแล้วถ่วงให้มันจมลงไปในน้ำนี่แหละครับมันก็มีเทคนิคเหยื่ออีกก็ต้องมีเทคนิคอีกนะครับถ้าตกปลาอื่นๆอาจจะใช้ลูกกุ้งได้แต่ว่าปลาฉลาดก็กินนะครับลูกกุ้งแต่ว่ามันไม่ค่อยจะกินมากเท่าไหร่สิ่งที่เป็นเหยื่อของปลาฉลาดที่ผมเอาไปตกก็ต้องบอกว่าเขาเรียกกันว่าไอ้โม่งตัวไอ้โม่งเป็นตัว ดำๆเป็นสัตว์น้ำเล็กๆแต่ไม่ถึงกับเล็กมากนะครับบางตัวก็ใหญ่บางตัวก็เล็กซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าภาษากลางเขาเรียกกันอย่างไรแต่ว่าตอนเมื่อก่อนนั้นเขาเรียกกันไอ้โม่งไอ้โม่งถามว่าจะไปหาได้ที่ไหนก็ช้อนเหมือนช้อนลูกกุ้งเนี่ยนะครับตามท้องไร่ท้องนาที่น้ำท่วมที่ มีน้ำขังอยู่ตามร่องตามอะไรพวกนี้นะครับตามนาตามร่องไร่ก็ไปช้อนก็จะติดลูกกุ้งแล้วก็จะติดตัวไอ้โม่งนี้มาก็เอาไอ้โม่งเนี่ยแหละมาเกี่ยวพอเกี่ยวแล้วก็พายเรือไปที่ชายเฟือยเลยนะครับก็คือชายผักบุ้งที่มีกิ่งไม้ปักอยู่ใต้น้ำก็จะมียอดโผล่มาบ้างก็เอาเบ็ดนี้หย่อนลงไปหย่อนไปตามแถวกิ่งไม้นะครับแต่ว่า มันไม่ใช่หย่อนเฉยๆหย่อนแล้วเราต้องยกคันเบ็ดขึ้นไปขึ้นมาขึ้นไปขึ้นมาภาษาตอนนั้นเขาเรียกกันว่าหยก หยกก็คือหยกหยกขึ้นหยกลงหยกขึ้นหยกลงแบบนี้นะครับทำแบบนี้ตลอดเลยไม่ต้องเร็วมากและไม่ต้องช้ามากนะครับหยกไปหยกมาเท่านั้นแหละปลาฉลาดก็จะกินวูบเวลากินขึ้นมาเนี่ยมันจะนืดลงไปคันเบ็ดเนี่ยจะงอแล้วก็ตวัดวัดขึ้นมา ก็จะได้ปลาฉลาดโอ้โหตอนนั้นต้องบอกจริงๆเลยนะครับว่าปลาฉลาดนี่เยอะจริงๆการตกก็ต้องใช้วิธีแบบนี้และตกด้วยไอ้โม่งนี่ปลาฉลาดเขากินเหยื่อนี่มากเลยนะครับไอ้โม่งเนี่ยตกได้มากกว่าที่คนใช้ลูกกุ้งอีกก็จะไปตกแบบนี้นะครับตรงไหนที่มีปลาฉลาดมันฮุบมันมีเป็นฝูงเป็นอะไรมาเราก็หย่อนเบ็ดแล้วก็ใช้วิธีการตกแบบนี้นะครับหย่อนลงไปหยกขึ้นหยกลงสักพักหนึ่งก็จะกินนืดมาก็จะได้ปลาฉลาดมาเยอะแล้วก็เอามาทำกินทำอะไรได้บ้างอันดับแรกก็คือทอดมัน ก็ต้องบอกว่าต้องทำทอดมันสมัยก่อนเขาเรียกปลาเห็ดก็เอาพริกที่ตำเองมาคลุกเคล้าใส่น้ำปลาใส่เครื่องปรุงอะไรต่างๆแล้วก็ตำนานๆหรือจะมานวดอะไรก็แล้วแต่ให้มันเหนียวก็ต้องบอกว่าเวลาทำเองแบบนี้ไม่ได้ใช้เครื่องอะไรมากพริกแกงก็ตำเองมันอร่อยมากๆเวลาทอดไปเนี่ยหอมหรือถ้าไม่ทอดก็หุ้มกับไม้เป็นก้อนโตๆแล้วก็ย่างท่านผู้ชมมันอร่อยจริงๆปลาก็เหนียวปลาก็หาง่ายปลาไม่ต้องกลัวไม่ต้องไปซื้อราคาไม่ต้องพูดถึงมีมากมายเนื้อปลาเอามาขูดได้ปลาที่จะทำทอดมันเยอะแยะถ้าไม่ทำทอดมันก็ทำเป็นลูกชิ้นผัดกับพริกผัดอะไรก็แล้วแต่อร่อยมากๆเลยนะครับเนื้อปลาฉลาดก็คล้ายๆกับเนื้อปลากรายในปัจจุบันนี้นี่คือวิธีการตกปลาฉลาดในสมัยก่อนริมแม่น้ำนครชัยศรีหรือท่าจีนกับบ้านริมน้ำที่ผมเคยเป็นเด็กและเอามาเล่าให้ท่านผู้ชมทาง YouTube นี้ได้ฟังกันว่าเป็นเทคนิคเป็นการตกกันแบบนี้ในการที่จะหาปลาริมแม่น้ำเอามาทำกินเป็นชีวิตธรรมชาตินะครับเป็นชีวิตที่เราอาศัยอยู่ในสมัยก่อนซึ่งไม่มีแสงสีเสียงนะครับไฟก็ยังเข้าไม่ถึงถนนก็ยังไม่มีหรือบางทีก็มีลูกรังอยู่นิดนึง ก็จะเป็นธรรมชาติเป็นบ้านริมน้ำที่อยู่อาศัยกันมาตั้งแต่เด็กๆเลยนะครับ มาเล่าให้ท่านผู้ชมทาง YouTube นี้ได้ฟังกันนะครับ อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามให้ผมเลยนะครับ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง จะได้ทราบว่าจะลงคลิปแล้วนะครับ วันนี้เล่าความตามอดีตนะครับลากันไปก่อนคอยติดตามดูนะครับว่าคลิปต่อไปจะเป็นเรื่องอะไรกับเล่าความตามอดีต สวัสดีครับ